สวัสดีครับ นี่คือ insight News เกมรุกอุ๊งอิ๊งสู่บัลลังก์นายก ก่อร่างสร้างตัวรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งมาด้วยความยากลำบากสำหรับพรรคเพื่อไทย จนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จได้ มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วคือ ผสมขั้วสามปอและขั้วเสื้อแดง ซึ่งใครต่อใครก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพมาก แต่นายกนิด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ออกมายอมรับโดยตลอดว่า ทั้งหมดนี้ก็ใช้ต้นทุนไปหมดหน้าตักพอสมควร มางานนี้พรรคเพื่อไทยต้องปรับกระบวนทัพใหม่ ปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ หยิบยกนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถมารวมกรรมการบริหารพรรคเพียบ นำโดยอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร ขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ล่าสุด พร้อมประกาศเดินหน้าให้พรรคเพื่อไทย กลับมาเป็นที่หนึ่งครองใจพี่น้องประชาชนอีกครั้ง ซึ่งเป็นไปตามฉากที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เคยระบุว่าจะให้นายกนิดนั่งอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล และอุ๊งอิ๊งนั่งอยู่ที่ทำการพรรคตึก โอ เอ ไอ ผ่านมาวันนี้ออร่าอุ๊งอิ๊งเริ่มแจ่มว้าว ได้โอกาสเป็นแม่ทัพหยิบนโยบายรัฐบาลหลายอย่างซอฟต์พาวเวอร์มาเป็นภารกิจหลักในการทำงานทางการเมือง ผ่านการขับเคลื่อนนโยบายมาอย่างต่อเนื่อง จนคนรอดูว่าผลงานที่เป็นรูปธรรมคืออะไร แต่งานที่เห็นเป็นรูปธรรมล่าสุดในฐานะพรรคเพื่อไทย ก็คืองานสร้างความเป็นปึกแผ่นและประสานรอยร้าวภายในพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะประเด็นความไม่ลงรอยระหว่าง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กับผู้ก่อตั้งพรรคอย่างนายทักษิณ เนื่องจากมีกระแสระบุว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ออกมาประกาศตัดขาดกับนายทักษิณ พร้อมท้าให้ไล่ออกจากพรรคเพื่อไทย สาเหตุมาจากที่นายทักษิณได้พูดแบบใหญ่โตว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นคนกวนโอยทั้งพ่อทั้งลูก ทำให้ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลนี้ ส่วนนายวันอยู่บำรุง อดีตสสกทมพรรคเพื่อไทย ได้เสริมทัพคุณพ่ออย่าง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมด้วยการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเป็นเนื้อเพลงของวงไมโครระบุว่า บอกมาเลยให้รู้กันไป ให้อยู่หรือไปก็บอกมา จนกระทั่งอุ๊งอิ๊งต้องรับหน้าที่เป็นกาวใจแทนนายทักษิณ รุดหน้าเข้าพบร้อยตำรวจเอกเฉลิมถึงบ้านริมคลองย่านบางบอน พร้อมยืนยันความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลอยู่บำรุงอย่างแน่นปึก ซึ่งทุกคนยัง support และอยู่กับพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม ไม่ได้มีอาการน้อยใจหรืองอนอะไรทั้งนั้น ดีใจที่ได้ไปเยี่ยมร้อยตำรวจเอกเฉลิมและเชื่อว่าเรื่องบางเรื่องไม่สามารถยกหูหากันได้พอไปได้เจอก็ได้ความสบายใจทุกอย่างคิดว่าดีไม่มีปัญหาอะไร นางสาวแพทองธารกล่าวเน้นย้ำแม้ว่าณเวลานี้บารมีอุ๊งอิ๊งอาจจะยังไม่เฉิดฉายสักเท่าไหร่ แต่ด้วยบารมีของทั้งพ่อและแม่มาเสริมทัพกลุ่มก๊วนในพรรคก็คงจะอยู่ในแถวไม่มีแตกแน่นอนแต่สิ่งที่จะทำให้อุ๊งอิ๊งไปต่อได้คือการสร้างผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าตัวเองมีความรู้และความสามารถเพียงพอที่จะก้าวขึ้นเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ